คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันนะเกม Fortune ox นะทุกคนรอบเย็นเนาะอ่ะมากันในช่วงเวลา Jackpot Time แต่ว่า Jackpot Time รอบนี้เราจะมาแบบแปลกๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ารอบเย็นที่แจ้งเข้าไปนี่ก็คือไม่มีเกมวัวนะ ก็มีพูดจิ๋วนะ แล้วก็หนูเนาะ แต่ว่าพูดจิ๋วนี่รู้สึกว่ามันจะเล่นยากนะ เราไม่ค่อยชอบนะทุกคน มันเข้าฟรียาก อ่ะ ก็เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนะคะ ที่จะไปแจ้งเกมนะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะคะ อ่ะ ก็เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็สแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะ เริ่มเบื่อมาจองแล้วนะทุกคน ก็คือเข้ากลุ่มทีไรก็มีแต่คนเล่นมาจอง1แล้วก็มาจอง2นะ นานๆทีจะมีเกมอื่นแทรกเข้ามาเนาะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยนะคะทุกคน ป่ะ let's go อ่ะ มาค่ะทุกคน ทุน 400 บาท ก็ปาเป็ดหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เบ็ด50ก็คงจะไม่ไหวนะทุกคน ปั่นไป 4-5 ทีก็หมดแล้ว เกลี้ยง จริงๆเกมนี้มันก็เล่นยากระดับหนึ่งเลยนะทุกคน ทำไมถึงมาเล่น ทำไมไม่ไปเล่นแมวสาวถ้ำนะ สาวถ้ำก็มีแจ้งเข้ามาอยู่ อ่ะ สวย โดดแล้ว รอบแรกนี่คือเอาอะไรก็เอาก่อน ให้มันคูณ10ไปก่อน ส้มก็เอา ประทัดก็เอานะ อ่ะ ส้มก็ได้ คูณ10พอ อันนี้ยิ่งสวยเลย เอ๊ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห จะได้สัก2แถวก็ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ย ได้แค่แถวเดียวอะไร <gasps> ก็บอกอยู่ว่าประทัดก็เอา ส้มก็เอา ไม่ใช่ว่าได้ก้อนทองแค่แถวเดียวมันก็ไม่ได้ป่ะ แล้วคือกว่าจะโดดแต่ละทีลูกพี่แกก็ลีลาอะไรก็ไม่รู้ จะโดดก็ไม่โดด เป็นเกาหรือยังไง เนี่ย โอ้โห แล้วเงียบกริบเลย 5 บาท ไม่ได้ 5 บาท สักที สวย โอ้โห สักทีเหอะ ขอคูณ10รอบเนี้ย รอบแรกทำไว้แสบมาก สวย เออ มันต้องอย่างนี้ คูณ10 1,000ไปดิ แค่เนี้ยจบ อ่ะ เราได้กำไรมาแล้ว เราปรับเป็ดเลย เป็ด20ไปเลย ใจใจหน่อย เก็บไปเรื่อยๆนะ เบ็ด20แต่ว่าถ้าโดดก็ดี อ่ะ ได้อยู่ก้อนทอง200โอ้โห เงียบอย่างนี้ไม่เอา เงียบอย่างนี้ไม่ได้ สวยก้อนทอง 5ก้อนรวมวายก็600หายไวเหมือนกันนะ เบ็ด20แป๊บแป๊บเหลือ1,400และ เมื่อกี้ยัง1,600อยู่เลย แล้วก็พี่แกก็ไม่มีท่าทีว่าจะโดดด้วย ไม่ยึกไม่ยักอะไรเลย โอ้โห ไม่โดดจริงดิลูกพี่ สักหน่อยไหม สวย แต่ว่าได้อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าวายมาสวยอยู่ แต่ว่าช่องแรกนี่ไม่ได้เรื่อง ได้อะไรแบบสเปะสปะมาก เอ้ย เอาประทัดก็เอา ขอให้ลงเถอะแค่นั้น โอ้โห โอ้โห สวย ขาดช่องเดียว นี่ขนาดขาดช่องเดียวนะ อยากได้1,800เลย อีกนิดเดียว 3,000 ขอสัก 3,000แล้วกันทุกคน แต่ว่า เอ้ย เฮ้ย ถ้า 3,000ไม่ได้ก็เหลือสัก 2,000เนาะ ก็พอได้แล้วเนาะ ทุน400เอ้า นี่ไง ส้มไปดิ อีก1,000 <laughs> 3,000เรียบร้อย 3,800ด้วย เกินมานิดหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ 800โอเคทุกคนพอเราได้ตามที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะ 3,000 ได้เกินมาอีก 800 ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย